ดูสิเห็ดอู้นี่ดอกนึง ออกห่างๆอุ้ยดอก ยังไม่ใหญ่เด้ ดอกเดียว ใหญ่มากเจออีกแล้วดอกใหญ่ ใช่นี่เขาทำ ทางให้รถโอ้ โอ้ยขี้โคลนเต็มรองเท้าเลย อืม เราจะขึ้นดอยตรงนี้ อืมเขาตัดทาง นู่นไงขึ้นตรงนู้น อ่ะ ปีนดอย สูงอยู่ เนี่ยมันมีทางขึ้นอยู่ ที่ละข้างหน้าเนี่ย หอบแฮกๆเลย เจอแล้วนี่ เห็ดตะไคร้ดอกแรกแหกมัน เออดอกใหญ่อยู่ โอ้ยนี่อีกดอกนึง นี่อุ้ยนี่สองดอก เขี่ยเขี่ยเขี่ย นี่ ดอกนี้ สองดอก บานบานก็เอา โอ้ยดอกใหญ่เลยบานนี้ อืม โต จะออก อีกแล้วเจออีกแล้วใหญ่มาก ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ดูดิ สี่ดอก ดอกน้อยก็เอา อุ้ยดอกยางงามดูคามัน